นิทานอีสปเรื่อง มดกับตั๊กแตน กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ณ บริเวณทุ่งหญ้าอันกว้างใหญ่ มีครอบครัวมดฝูงเล็กอาศัยอยู่รวมกันใต้โพรงดิน ขนาดกำลังพอเหมาะ ซึ่งข้างๆโพรงดินนั้น คือขอนไม้เก่าที่ตั๊กแตนเจ้าสำราญใช้พักอาศัยเช่นกัน ในช่วงฤดูร้อนที่ผลผลิตพืชพันธุ์งอกงาม ออกรวงมากมาย สมาชิกบ้านมดทั้งหลาย ต่างพากันขยันขันแข็ง เก็บเกี่ยวพืชเหล่านั้นมาตุนไว้สำหรับหน้าหนาว ส่วนเจ้าตั๊กแตนกลับเอาแต่เล่นดนตรีอย่างเพลิดเพลิน และแปลกใจว่า ทำไมฝูงมดต้องขยันถึงเพียงนี้ เมื่อเห็นเช่นนั้น ตั๊กแตนจึงแวะไปสอบถาม ฝูงมดตัวน้อยเอ้ย พวกเธอจะเร่งทำงานเก็บพืชพันธุ์ไปทำไมกันมากมาย ตั๊กแตนเอ่ย ก็เก็บไว้กินตลอดฤดูหนาวนะสิ เสียงของมดซึ่งเป็นหัวหน้าตอบกลับ พลางเก็บเกี่ยวพืชพันธุ์ไปด้วย โห ฤดูหนาวหรือ อีกนานเลยนะ เพราะนี่ก็เพิ่งจะเข้าหน้าร้อนเอง เจ้าตั๊กแตนพูดด้วยน้ำเสียงแปลกใจ ก็เราเก็บเกี่ยวตอนนี้ ฤดูหนาวจะได้มีอาหารกินอย่างอุดมสมบูรณ์ แถมได้พักผ่อนแบบเต็มที่ไงล่ะ หัวหน้ามดอธิบาย แต่เที่ยวเล่นพักผ่อนในฤดูร้อนก็สนุกไปอีกแบบนะ ทำไมจะต้องรอถึงหน้าหนาวด้วย เสียงตั๊กแตนโต้กลับ เอาเถอะ ฉันขอกลับบ้านไปเล่นดนตรี เต้นรำก่อนแล้วกันนะ ตั๊กแตนเดินกลับไปอย่างสบายใจ ไม่เดือดร้อน ส่วนฝูงมดก็ทำหน้าที่ของตนอย่างแข็งขัน เวลาผ่านไปไม่นานนัก ลมหนาวเย็นยะเยือกก็มาเยือน เป็นสัญญาณเตือนว่า เข้าสู่ฤดูหนาวแล้วนั่นเอง ในขณะเดียวกัน ผลไม้ พืชพันธุ์ที่เคยงอกเงยต่างโรยรา จะหาอาหารมากินแทบไม่มี แต่ถึงอย่างไร ฝูงมดก็ไม่เดือดร้อน เพราะพวกมันเก็บตุนของกินไว้ ดีนะเนี่ยที่เราเก็บอาหารเอาไว้เยอะแยะ คราวนี้จะได้กินแบบไม่ต้องกลัวอด มดตัวเล็กเอ่ยขึ้นมา ใช่ใช่ใช่ ต้องขอบคุณพวกเราจริงๆ ที่ขยันขันแข็ง อดทนทำงาน ทำให้เรามีกินในวันนี้ หัวหน้ามดประกาศขอบคุณ ท่ามกลางความยินดีของมดทุกตัว ก๊อก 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 เสียงเคาะประตูหน้าโพรงมดดังขึ้น สงสัยมีแขกมาเยี่ยมหรือเอาอาหารมาแลกเปลี่ยนเป็นแน่ มดตัวเล็กพูดแล้วเดินไปเปิดประตู หน้าประตูนั้นคือตั๊กแตนเจ้าสำราญ ผู้พักอาศัยอยู่ข้างๆ ที่เคยมีท่าทางสดใสร่าเริง แต่คราวนี้ ตั๊กแตนกลับยืนก้มหน้าด้วยความหิวโซ พอเปิดประตูจึงรีบเดินเข้ามาหาหัวหน้ามดที่เคยสนทนาด้วยทันที สวัสดีมดเอ๋ย ฉันหิวเหลือเกิน ไม่ได้กินอะไรมาหลายวันแล้ว พอจะมีอาหารแบ่งปันฉันบ้างไหม ตั๊กแตนขอร้อง อะไรกัน บ้านเธอไม่มีอะไรกินเลยเหรอ ช่วงฤดูร้อน ผลผลิตออกจากอุดมสมบูรณ์ หัวหน้ามดถามด้วยความสงสัย ฉันมัวแต่ยุ่งกับการเล่นดนตรีและเต้นรำ เลยไม่มีเวลามานั่งทำงาน กักตุนอาหารไว้กินอย่างเธอ คำแก้ตัวของตั๊กแตน อะไรกัน นี่เธอไม่ทำงานเลยหรือ มัวแต่เล่นดนตรีสนุกสนานเนี่ยนะ หัวหน้ามดตวาด ด้านตั๊กแตนที่ทำหน้าเจื่อนโดยไม่มีคำตอบโต้ ถ้าเธอไม่รู้จักแบ่งเวลา เวลาเล่นกับเวลาทำงาน ฉันก็คงปันอาหารให้เธอไม่ได้ เจ้ากลับไปเถอะ พอสิ้นคำของหัวหน้ามด เจ้าตั๊กแตนเลยเดินกลับบ้านไปแบบหิวโซ ส่วนฝูงมดก็พักผ่อนแบบสำราญกับอาหารที่ตุนมาจากช่วงหน้าร้อน นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า คนเราควรจะรู้จักหน้าที่ของตัวเอง เวลาไหนควรทำงาน เวลาไหนควรเล่น หากมัวแต่เล่นไม่ยอมทำงานเลย สักวันชีวิตอาจเจอเรื่องเดือดร้อน จนหันไปพึ่งใครไม่ได้ เพราะเราไม่ยอมทำงานเพื่อหาเลี้ยงและยืนบนลำแข้งของตนเอง